วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าภาพหน้าจอเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแบบออโต้ได้ไหมเออไอไอภาพหน้าจอคืออะไรก่อน ภาพหน้าจอกับภาพเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยภาพหน้าจอของเราเนี่ยนะที่เป็นภาพพื้นหลังวอลเปเปอร์อะเออบางคนก็เรียกวอลเปเปอร์เอาสักอย่างก็แล้วกัน เออภาพตรงเนี้ยเปลี่ยนแบบออโต้ได้ไหมเออเป็นแบบไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเองอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอันเนี้ย ตอบได้ว่าเปลี่ยนออโต้ได้ครึ่งหนึ่งพี่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งยังไง <laughs> คือหน้าจอว่าภาพวอลเปเปอร์หน้าจอเนี่ยมันมีสองชั้น ชั้นหนึ่งอะหน้าจอล็อก อีกชั้นหนึ่งคือหน้าจอหลักหน้าจอหลักก็คือหน้าจอปกติแบบเนี้ยที่เราเปิดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยภาพตรงเนี้ย มันเปลี่ยนไม่ได้โอเคไหมภาพวอลเปเปอร์ตรงเนี้ยเปลี่ยนไม่ได้แต่มันสามารถทำเป็นคลิป วิดีโอที่เป็นที่มันเปลี่ยนได้อะที่เป็นภาพมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อะพี่เอามาทำเป็นวอลเปเปอร์ได้นะอันนี้ไปดูคลิปย้อนหลังเอาโอเคมาอีกอันหนึ่งที่ทำได้ก็ครึ่งหนึ่งนี่แหละที่ทำได้ก็คือหน้าจอล็อกหน้าจอล็อกคืออะไรเวลาเรากดปุ่ม power หน้าจอเราดับมืดๆอยู่เนี่ยนะแล้วเรากดปุ่ม power หนึ่งครั้ง เราจะเห็นว่ามีภาพ <coughs> wallpaper อะภาพนั่นแหละ ตรงนั้นน่ะเปลี่ยนออโต้ได้โอเคไหมเออเอาไปเปลี่ยนตรงนั้นเอาแล้วจะเปลี่ยนยังไงล่ะถ้าเป็น wallpaper ตรงนั้นตรงหน้าจอล็อกเออหน้าจอล็อกก็นี่เลยพี่เข้าไปในตั้งค่าครับผม เมื่อเข้ามาในตั้งค่าแล้วเนี่ยเราก็ไปเลือกคำว่า wallpaper นี่เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะพี่นะพี่จะเห็นคำว่า wallpaper นะ แล้วเราก็นี่เห็นไหมไปเลือกคำว่าบริการ wallpaper นี่หน้าจอล็อกแบบ dynamic กดลงไปนี่ เสร็จแล้วเราก็ไปเห็นไหมเขาบอกว่ารับหน้านี่รับ wallpaper บนหน้าจอล็อกโดยอัตโนมัติคือ คุณกด power หนึ่งครั้งมันก็เปลี่ยนหนึ่งที เออไม่รู้ดีหรือเปล่านะแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่อะอยากรู้ก็มาตรงนี้นี่พี่นี่ตั้งค่าเลยครับผมรูปฟันเฟืองจึกลงไปตรงนี้เนี่ยเขาจะมี wallpaper ให้คุณน่ะ เยอะแยะเลยนะอ่านี่ก็จะมีรูปทิวทัศน์ รูปพืชรูปชีวิตรูปสุนัขรูปแมวรูปกระต่ายรูปกระต่ายไม่ใช่กระต่ายรูปสัตว์อะไรสักอย่างเนี่ยนะพี่แล้วก็มีอาหารมีของหวานมีศิลปะพี่เอาสักอันก็แล้วกัน พี่ก็เลือกกดลงไปเอาอะไรดีล่ะอืมเอาเอาเอากระต่ายแล้วกัน อ๋อเขาก็บอกไม่สามารถดาวน์โหลดได้เพราะไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตโอเค มาเปิดอินเทอร์เน็ตก็ได้มาเออมาโอ้โหอุตส่าห์ปิดมันจะได้มีอะไรเด้งอ่ะกดลงไปบนกระต่าย นี่มันจะมีลูกศรเห็นไหมเนี่ยอันนี้ดาวน์โหลดนะพี่นะกดลงไปจึก โธ่ผมเปิดอินเทอร์เน็ตให้พี่แล้วนะ ไม่ได้เปิดเหรอเปิดแล้วเจ็บเจ็บตีก้นเลยบอกไม่มี ตั้งค่าก็ได้เอามา เออ อ่ะก็ก็ให้เราตั้งค่าอ่าดาวน์โหลดผ่านข้อมูลมือถือเปิดไปอ่าเปิดมาโอเค อ่าแล้วกดใหม่อืมกดใหม่กดกระต่ายจะเอาให้ได้ว่ากันเถอะ โอ้ยพี่ยังก็ต้องถามอีกเนี่ยผมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เลยต้องถามอีกเออพี่มันเยอะหรือไงนะ ก็ไม่รู้มันก็ทำการดาวน์โหลดแบบนี้อ่าอ่ารอให้มันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่าหลังจากดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะหมุนหมุนอ่าแล้วมันก็ติ๊กถูกเนาะอ่ามีติ๊กถูกให้เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วไหนกดเข้าไปดูซิเป็นไงมั่ง เออพี่ให้ผมดูหน่อยสิ เดี๋ยวสิ พี่พี่จะไม่ให้ผมดูภาพข้างในหน่อยเหรอว่าภาพเป็นอะไรอ่ะ เออรู้แล้วพี่ไม่ให้ผมดูหน่อยเลยอ่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้ เออครับผมโอเคอ่ามาก็ ถ้าอยากใช้งานก็แตะลงไปให้มันหมุนๆแบบนี้แล้วจุดสุดท้ายมันมีเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ถือว่าโอเคนะ เอ่อให้ดูภาพหน่อยได้ไหมไม่เอาได้ไหมไม่ <laughs> โหลดอีกโธ่เอ้ยพี่เอ้ย ไม่โหลดแล้วโอเคพอเออนะพอ ก็ประมาณนี้สำหรับการใช้งานมันก็จะมีติ๊กสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้บนต่อไปบ้านจอล็อกของคุณมันก็จะเปลี่ยนภาพแบบออโต้มันไม่ให้ดูว่าภาพมันมีอะไรบ้างโอเคไหมอ่ะแล้วก็ <coughs> ถ้าอยากจะปิดคุณก็มากดให้มันเป็นติ๊กสีฟ้าตรงนี้เป็นคำว่าไม่มีซะมันก็จะไม่มีวอลเปเปอร์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาให้น่ารำคาญโอเค เออปะกับอ่ะแล้วมีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะบอกก็ไม่บอกมีมีอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นแบบ ไม่รู้เรียกอะไรช่างมันเถอะ กดไปบนหน้าจอของคุณนะที่มันเป็นที่ว่างๆนะอ่ะกดค้างไว้กดแช่นี่แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้นี่คำว่าอะไรคำว่าทีมนี่เห็นไหมคำว่าทีมอันนี้ก็มีวอลเปเปอร์แบบเปลี่ยนได้เหมือนกัน <coughs> เอ่ออ่าไม่มีไม่เอา เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ <laughs> เดี๋ยวพี่เอาวอลเปเปอร์ใหม่อ่า <coughs> เอ้พี่ทำไมไม่ควรอย่างนี้เนี่ยโอเค กลับเข้ามาที่เดิม แล้วไปเลือกนี่วอลเปเปอร์ส่วนตัวอีกอันหนึ่ง <coughs> โอเคอ่าตรงนี้ลืมไปวอลเปเปอร์ส่วนตัวเราไม่ต้องไปดาวน์โหลดดาวน์โหลดเดี๋ยวมันมีของให้ดาวน์โหลดอีกเยอะแยะเลยในนั้นอันนี้มันจะมีแบบ multi-pack นี่อันนี้ multi-pack นะมันก็จะมีแบบอันนี้กับอันนี้สองอันนะมันมีภาพนี่กดลงไปแตะปุ๊บมันก็จะเห็นนี่ก็จะมีเนี่ยนี่เห็นไหม อันเนี้ยมันเปลี่ยนบนหน้าจอล็อกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยเนี่ยเขาให้โชว์ภาพให้คุณดูมันจะมีรูปแบบเนี้ยเท่าที่เห็นเนี่ยนะมันจะโชว์ภาพอย่างที่เห็นเนี่ยคือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกครั้งที่คุณกดหรืออีกอันหนึ่งอ่ะกดลงไปบน multi-pack เนี่ยนะก็จะมีเนี่ยเนี่ยนี่นี่เลื่อนดูได้นะพี่นะเนี่ยเขาจะเปลี่ยนภาพแบบนี้ให้คุณเนี่ยโอ้โหเต็มเลย เออนะเออมันก็จะมีให้เลือกอย่างเงี้ยถ้าคุณอยากได้คุณก็กดดาวน์โหลดแล้วก็กดใช้งานมันซะ เท่านั้นเองก็ไม่มีอะไรมากมายมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นภาพ วอลเปเปอร์บนหน้าจอล็อกที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆให้คุณไม่เบื่อ ตึง ก็ถ้าคุณชอบก็เอา <laughs> ก็คุณชอบก็เอา อีกอันนึงย้อนกลับมาถ้าคุณอยากได้วอลเปเปอร์บนหน้าจอหลักเนี่ยนะแล้วคุณทำคลิปมาวางผมไม่ค่อยแนะนำนะบอกก่อนมันเปลืองแบตนะเพราะว่ามันต้องทำงานอยู่ตลอดเวลามันก็กินพลังงานแบตเตอรี่ซึ่งปกติตอนนี้อยู่ในเครื่อง Samsung เอ ห้าสิบ เนี่ยแบตมันก็เหมือนแบต สามพัน อยู่แล้วขืนเอามาทำอย่างนี้อีกแบตยิ่งหมดเร็วไปใหญ่ก็เลย ไม่ไม่ทำดีกว่า <laughs> ทำเป็นภาพนิ่งเนี่ยดีแล้วมันจะไม่ได้กินแบตไงภาพเคลื่อนไหวมันกินแบตนะเออมันให้แบตหมดเร็วขึ้นนะในในในกี่เปอร์เซ็นต์ไปไปลองดูแล้วกัน <laughs> ก็แล้วแต่คุณชอบมาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับคำถามที่ถามว่า วอลเปไม่ได้วอลเปเปอร์ภาพหน้าจอเนี่ยนะภาพจอเนี่ยเปลี่ยน auto ได้ไหมเออก็ตอบคำถามกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ